あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップでいこう。立ちつてとるてきたなにぬねの。 You! Hi, I've got a magic present for you. Here it comes! Goodbye, my new friend! Cat! Do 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 do. I want to pet you!
จ้า FAYUU จ้าหรือฟุยเองแน่นอนว่าวันนี้นะคะฟุยจะมาเล่น Zoe Support เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าเราเนี่ยนะ จะฆ่าไปได้กี่ตัว แจกไปกี่ตัว และจะลาดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเลย มาเริ่มต้นเราก็ต้องฟาร์มก่อนนะ แน่นอนแล้วเราซื้อ Relic Shield มาใช่ไหม ก็ตีเก็บบอร์ด อืม ตีเลยเพื่อน อ้าว เอดี เอดีไปไหน อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว บอกแล้วไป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 
<laughs>
ตามต่อไปตามต่อไป โอเค อ่ะ เจอ เจอ เออ เอา โดนสลีป โดนสลีปอย่างนี้ต้องเข้าแล้ว มา อุ๊ย เพื่อนยิงเอดีอยู่ มาเลย มาเลย เอาเลย เพื่อนยิงเลย เออ ยิง ยิง ไปไหน แฟดไป เออ เฮ้ย เอ็ดเรียว ใจเย็น มา โอ้โห โอ้โห skill ไม่มี skill ไม่มี อ่ะ อืม <laughs> ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราจะไปแก๊งกลางกัน รอรอรอ รอแล้วป่าบาเบิ้ล นี่แน่ เฮ้ยไม่โดน เอ้า ไปเดินเหยียบอีก <laughs> ตายแน่นอน ไป เดี๋ยวเราจะ ขอคลิปหน่อยตัวหนึ่ง เออ เอาไม่โดน ไม่ได้ อ่า เอ้ยดีระวัง อู้อู้แฟดแฟดรอดรอด แก เอ๊ะ เอ๊ะ มังกร อะไรอ่ะ อ๋อ เอ้ย มันหนี มันหนี แอคโคมันหนี เกือบแล้ว เกือบแล้ว เพื่อนเรามาช่วยแล้ว มาแล้ว เออ เอ้า สลิปโดน โดน โดน เออ เอาเหรอ อุ้ย แอดเรียวแฟด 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 เก็บแป๊บ เออ ตายแน่ แอดเรียว ตาย เย้ โห อยากได้ตัวหนึ่งนะ แต่ว่าคีไม่เข้า เฮ้ยเพื่อน ระวัง อือหือ เรียบร้อย แน่นอน เรียบร้อย ไปเพื่อน เอ้า แอคโค อืม สลิปโดน อุ้ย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  เพื่อนช่วยด้วย เออ เพื่อนยิง เพื่อนยิง เดี๋ยวลาดเอง เดี๋ยวลาดเอง ยิงเลย เดี๋ยวลาดเอง เก็บแฟดแป๊บ เฮ้ย ฮึบ อืม ลาดอย่างสวย <laughs> เป็นคนลาดช็อตเก่งมาก เอ้ยเพื่อนเราเห็น เราเห็น เอ็กโค ลง ลง เอ็กโค ลง เอ็กโค ลง ไม่ เอดี เออ ไม่เป็นไรเพื่อน เอ้า สกิลโดนทิป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม ฮิวไว้แล้ว บาย เออ เอ็กซอร์โอ้โห สลีปยังไม่โดน <laughs> สลีปใกล้ๆ ทั้งๆที่มีเอ็กซอร์ช่วยสโลอยู่ ก็ยังไม่โดน อืม อืม กิวโดน อืม ว้าว เอ่อ อ้าว สลัดยังไง เอาโดนแน่นอนนะ จุดจุดนี้ โดนแน่นอน ฮึบ เอาเอ็ดเลยอย่ายิง อย่ายิง โอ้โห ดีนะมีเอ็กซอร์อยู่ อึด เพื่อนยิงเลย เราลัดไม่ได้แล้ว ก็ไม่แน่ โอเค ตายเรียบร้อย สวยงาม
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃ
เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
อ๋อ เอ็ก เอ็ก เออ เอา skill โดนคีบ อือหือ สุดจัด มาเลยเพื่อนเรามาดักป่ากัน อ่ะ เดินมาแล้ว เออ เออ โอ้โห รัดไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้รัดไม่ทันเฉย เพื่อนมาแล้วเรามาช่วยแล้ว ฮึบ ฮิว ไป ยิงเลยเพื่อนยิง ยิง เออ สวย โอ้ย ถ่ายบับเบิ้ลไม่โดน เฮ้ย มันมาแล้วอะ เออ เราสโลว์ให้แล้วทุกคน เราสโลว์ให้แล้ว โอเค คิว เออ ของเรา อุ้ย เฮ้ย แล้วเอาเราทำไมอะ โอ้โห อือหือ มาแล้วเพื่อน เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลัดเอง เรามาแล้ว เรามาแล้ว ลัดเอง เออ อีกไนท์ตายไปสิ เดี๋ยวขอดูความแรงสิ เทสความแรงหน่อยเพื่อน ฮึบ เออ อุ้ยตาย เราปาบับเบิ้ลช้าไป ไม่แน่มันอาจจะตาย เอา เอาตายแล้ว ตายแล้ว อุ้ย อุ้ย อันตี อันตี หลบ หลบ อันนี้หลบ อันนี้หลบ <laughs> อุ้ย เอโค โอ้โห ปาไม่โดน เอ้า งานเข้า เฮ้ย เอ้า อืม แต่ตีป้อมกันเพื่อน ตีป้อม ตีป้อม <laughs> ตีป้อม อุ้ย รอด รอด อุ้ย ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ เฮ้ย เอโค โอ้ เอโค อุ้ย อุ้ย ตาย อุ้ย อุ้ย รอด รอด อุ้ย รอดรอด <laughs> รอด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  ไปแล้วไปแล้ว อืมแรงไม่หลายเลี้ยว ตีป้อมค่ะเพื่อน โอ้โหโอ้โหอุ้ยติดแบนชี รอดรอด บายบาย บายบายค่ะ <laughs>